ดีค่ะทุกท่านมาแนะนำรถสวยๆอีกแล้วนะคะทุกท่านแม็กหล่อมากๆเลยนะคะตามรูปเลยนะคะราคาเบาๆค่ะ 39,000 บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน Toyota Ae101 นะคะรถยนต์ปี 1996 ค่ะรถบ้านพร้อมใช้เลยนะคะเครื่องยนต์เบนซินค่ะ 4A ใช้ระบบน้ำมันล้วนนะคะเป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะภายในสะอาดดูดีมีสไตล์นะคะพวงมาลัยเพาเวอร์กระจกไฟฟ้าระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบสมบูรณ์ดีทุกอย่างเลยนะคะ พวงมาลัยเป็นก้านยกไทเทนะคะทุกท่านแอร์หนาวๆค่ะเพลงมีฟังนะคะช่วงล่างดีขับสบายๆนะคะ 39,000 บาทนะคะเน้นย้ำราคาไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวมีคนไม่ได้ยินนะคะ ภาษีเต็มนะคะปี 65 ค่ะมีเล่มเอกสารชุดโอนครบๆเลยนะคะแถมฟรีนะคะทะเบียนสวยๆนะคะทุกท่านสีบรอนซ์เงินนะคะสีภายนอกไม่ค่อยสวยนะคะเน้นเครื่องเกียร์ดีค่ะทุกท่านราคานี้เนาะ 39,000 บาทเท่านั้นนะคะ Toyota 3 ห่วงนะคะพร้อมใช้งานเลยนะคะ เกียร์ธรรมดาจบๆครบๆทุกอย่างนะคะทุกท่านท่านใดสนใจดูรถได้ที่รังสิตนะคะถนนซ่อมสร้างเส้นทางตรงข้ามโรงแรมพาราไดซ์อินนะคะรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะเน้นโทรเลยนะคะเบอร์โทรอยู่ที่ใต้คลิปนะคะ กดตรงที่ชื่อคลิปนะคะจะมีรายละเอียดพร้อมเบอร์โทรนะคะเด้งขึ้นมานะคะทุกท่านก็สามารถติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรนั้นได้เลยนะคะเป็นเบอร์โทรของผู้ขายโดยตรงเลยนะคะ รถสวยๆนะคะแม็กหล่อๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ